สวัสดีค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวธาตุไฟนะคะ เมษสิงห์ธนูประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เป็นการดูแบบตะวันตกอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรืออาจจะไม่ตรงกับใครเลยก็ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่กดไลค์กดติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณทุกคำแนะนำติชมนะคะ อยากให้เพื่อนๆฟังคำทำนายเพื่อเป็นแนวทางหรือคบหรือเพื่อความบันเทิงก็พอนะคะ มาดูกันว่าไพ่ในเดือนเมษายนนี้นะคะ ไพ่เขามีอะไรจะบอกธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูบ้างนะคะ ไพ่ใบแรก ห้าไม้นะคะ ไพ่ใบที่สอง The Emperor สามดาบ เก้าเหรียญ สี่ไม้ The Temperance อัศวินถือดาบ เก้าถ้วย The Magician อัศวิน ถือไม้นะคะ ไพ่ใบแรก ห้าไม้นะคะ สถานการณ์ตอนนี้ดูค่อนข้างที่จะยุ่งนะ การจัดการอะไรไม่เป็นดังใจเลยนะคะ ไอ้นู่นก็ประดังเข้ามาตอนนี้รู้สึกว่าตั้งตัวไม่ค่อยทันนะคะ ตั้งรับไม่ทันนะคะว่า คนนู้นก็เข้ามาคนนี้ก็เข้ามานะคะ มีเรื่องที่ต้องขัดใจกับแฟนพ่อแง่แม่งอนกันอยู่ตลอดเวลานะคะ กับใครนะคะ บางท่านก็กำลัง คุยอยู่กับ The Emperor คนนี้นะคะ อืม อ่า The Emperor เป็นใครได้บ้าง อาจจะเป็นข้าราชการทหารตำรวจครูอาจารย์หรือ อ่า นักการเมืองหรือเจ้านายของคุณ หรืออาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้นะคะ แล้วสถานการณ์มันเป็นยังไงล่ะ ก็คือสามดาบนั่นเองนะคะ สามดาบก็คือ อ่า การคบซ้อนนะคะ สถานการณ์ รักสามเศร้าเราสามคนเป็นตัวเลือกนะคะ อืม ไพ่ใบต่อมานะคะ เก้า Pentacle นะคะ อ่า บางครั้งอะไรที่มันยุ่งๆมากๆ คุณก็รู้สึกว่า อ่า อีกใจหนึ่งอ่ะ อยาก การที่เราอยู่คนเดียวจริงๆมันก็ดีอยู่แล้วนะ นะ คุณ คุณก็อาจจะคิดแบบนี้นะคะ ไม่น่าหาเรื่องใส่ตัวเลยนะ คิดว่า โอ้ ตอนแรกอยู่ดีๆก็แล้ว ไม่น่าไปยุ่งกับ The Emperor คนนี้เลย แล้วเขาช่างมีเสน่ห์เหลือเกินนะคะ ห้ามใจไม่อยู่ไปยุ่งก็เลย ตอนนี้รู้สึกวุ่นวายกับชีวิตมากนะคะ อืม อ่า เหมือนเราก้าว ก้าวข้าม ก้าวขาเข้ากระทะทองแดงนะคะ ตอนนี้เหมือนยืน ยืนอยู่หน้ากระทะร้อนมากนะคะ อืม ทีนี้ สี่ไม้เนี่ยมันอาจจะเป็นคนที่เขามีครอบครัวแล้วก็ได้นะคะอืม สถานการณ์ตอนนี้มันดูไม่ค่อยเป็นไปดัง เป็นดังใจคุณสักเท่าไหร่นะคะ ทีนี้ไพ่ The Temperance มาบอกว่า The Temperance ก็อาจจะเป็นหนึ่งชาวราศีธนูสองถ้าไม่ใช่ชาวราศีธนูไพ่ก็มาบอกว่า อ่า ทำใจสบายๆนะคะ อย่าเครียดให้มันมากนักเลยนะคะ The Temperance การปรับนะคะ ปรับจูนอะไรที่มันหนักไปก็ผ่อนให้มันเป็นเบาบ้างก็ได้นะคะ อืม มันทุกๆอย่างมันมีทางแก้ไขอยู่นะคะ ตอนนี้ชีวิตคุณมันยุ่งเหยิงมากไปแล้วคุณค่อยๆจัดการไปทีละลำดับขั้นลำดับตอนนะคะเขียนออกเป็น ลิสต์ออกมาว่าจะทำอะไรก่อนดีกว่าไหมนะคะเพราะตอนนี้ดูคุณจัดการอะไรค่อนข้างยากเลยทีเดียวนะคะ สารพันเรื่องอยู่รอบๆตัวคุณนะคะมันยุ่งเหยิงไปหมดเลยนะคะ ไพ่ใบต่อมานะคะ Prince of Swords ก็คืออัศวินถือดาบนะคะ อาจจะเป็นชายชายหนุ่มชาวธาตุลมนะคะเมถุนตุลกุมเขามีบทบาท กับคุณในช่วงนี้นะคะหรือว่าเขาจะทำ อาจจะเข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่าว้าวุ่นหัวใจนะคะ แบบว่าอยู่ดีๆนะคะก็ จมจู่โจมเข้ามาจีบคุณมาคุยกับคุณเลยนะคะแต่ก็บอกเลยว่าคนคนนี้นะคะ อ่าเก้าถ้วยนะคะเก้าถ้วยเนี่ย ไม่ตัวเขาหรือตัวคุณเองนะคะ สถานการณ์ เก้าถ้วยเนี่ยเขา เป็นคนสบายๆเขาไม่ค่อยยึดติดกับอะไรนะคะชอบสังสรรค์ชอบปาร์ตี้ชอบสังคมยังไม่สามารถที่จะหยุดกับใครได้นะ จนบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกว่าคุณต้องอยู่คนเดียวนะคะแต่ก็มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะจริงๆคุณก็อยู่ได้นะคะ แต่ว่าคุณก็แพ้ทางนะคะเพราะว่า แต่ละคนที่เขาเข้ามาเนี่ย คนคนนึงก็เป็นทั้งอัศวินถือดาบนะ หล่อ หรูโก้นะคะแต่งตัวดีมีรถขับแบบนั้นนะนะแล้วก็อีกคนนึงก็เป็นถึง The Emperor ก็คือ เขามี อำนาจมี ค่อนข้างที่จะ มีความสามารถที่จะ ทำให้คุณหวั่นไหวนะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ ไม่ใช่คนอ่อนโยนหรือโรแมนติกนะคะแต่คุณก็ชอบนะคะเพราะว่าคุณ อาจจะมีทุกอย่างทุกอย่างแล้วอะไรที่มันหวานเกินไปคุณบางครั้งก็เบื่อนะคะคุณก็อยากอะไรหาอะไรที่ท้าทายคนดีๆมักจะไม่ชอบเราชอบคนที่โหดๆชอบคนที่ควบคุมตัวคุณได้นะคะเพราะคุณเป็นไฟร้อนแรงนะคะธาตุไฟร้อนแรง นะคะต้องเก่งจริงๆถึงจะเอาคุณอยู่นะอืม อ่า ไพ่ใบต่อมานะคะ The Magician นะคะ ไม่คุณก็เขาล่ะตอนนี้ที่เป็น The Magician คืออะไรนะสถานการณ์ คนในใจคุณเนี่ยเขาทำให้คุณ นะคะ คนในใจคุณอาจจะเป็น The Emperor คนนี้ก็ได้นะคะ ที่มามีบทบาทนะคะทำให้หัวใจคุณเนี่ย บอกชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้นะคะทำให้คุณ เชื่อนะเขาพูดอะไรคุณก็เชื่อฟังนะคะ อืม แล้วก็ เขาเป็นคนที่สามารถจัดการ เรียกว่าเอาอยู่นะคะ จัดการตัวคุณได้ควบคุมตัวคุณได้นะคะ อืม อะไรที่คุณสงสัยเขาก็จะเนียนไปนะคะ ไม่มีทางจับได้นะคะ แล้วก็ให้ใบสรุปได้อัศวิน ถือไม้ก็คือชาวธาตุไฟนั่นเองนะคะ ในตอนนี้นะคะบทสรุปของคุณมาหยุดที่ชาวธาตุไฟนะคะ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ นะ อาจจะเป็นชาวธาตุลมนะคะ แต่สุดท้ายแล้วดูเหมือนว่าคุณจะไปหยุดที่ ราศีเมษนะคะ ชาวธาตุไฟนะคะ หรือไม่ชาวธาตุไฟเนี่ยก็ เขามามีอิทธิพลกับคุณนะคะ เขาทำให้คุณ เอ่อ รู้สึกว่า คุณสนใจในตัวเขาว่างั้นเถอะ อืม แล้วก็ ก็อย่างที่บอกนะคะว่า อ่า มันเป็นการทำนายไพ่โดยรวมสำหรับเพื่อนเพื่อนๆที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ให้ฟังเพื่อเป็นแนวทางหรือเพื่อ เอ่อ ความบันเทิงนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ส่วนใหญ่ไพ่จะ ไปพูดถึงคนที่เขามีปัญหานะคะ สามดาบแบบนี้นะ อืม รักสามเศร้าเราสามคนเป็นกิ๊กเขา เขาเป็นกิ๊กเรานะคะ หรือเขาสามารถ ช่วยคุณได้นะ อืม The Emperor คนนี้สามารถฉุดช่วยคุณได้จากความยุ่งเหยิงเหล่านี้ คุณก็รู้สึกว่าเขาอ่ะมันเป็นที่พึ่งของคุณ นะคะ ชาว ราศีเมษก็คือธาตุไฟเนี่ย อ่า แล้วก็ณตอนนี้บางท่านอ่ะกำลังคุยอยู่กับคนที่เขามีลูกมีครอบครัวแล้วเห็นไหม ลูกเต็มเลย แต่ก็ไม่วายนะคะ อาจจะเป็นแม่ม่ายลูกติด อาจจะเป็นผู้หญิงที่เขาผ่านการมีครอบครัวมาแล้วนะคะ อืม หรืออาจจะเป็นชาวเดนเมอร์เนี่ยแหละ อ่า ที่มีครอบครัวแล้ว แล้วคุณไปเกี่ยวข้องกับเขานะคะ เพราะสถานการณ์มันมองกลับกันได้นะคะ อืม จริงๆแล้วตัวคุณเองนะคะ ในตอนเริ่มแรกเลยนะ คุณก็มี มีเก้าเหรียญเนี่ย อ่า ในไพ่สำรับเนี้ยไม่ได้ใช้ เป็นรูปเหรียญนะคะ แต่ว่าไพ่สำรับเนี้ย ใช้ดอกกุหลาบแทนเหรียญนะคะ อ่า เขาเป็นคนผู้หญิงคนนี้ดูสิคะว่าเขามีเพียบพร้อมทุกอย่างนะคะ หน้าที่การงานแล้วก็ชีวิต ก็เขา ทั้งเรื่องการงานทั้งเรื่องการเงินนะคะ เกียรติยศชื่อเสียงมีมีมีพร้อมหมดแต่พอมาเจอกับ ใครเอ่ยมาเจอกับ The Emperor หรือมาเจอกับ The Magician คนนี้กลับกลายเป็นห้าไม้เลยบ้าเป็นบ้าเป็นบออะไรเลยไม่รู้ตอนนี้ นะคะ <coughs> เขามาทำให้คุณรู้สึกวุ่นวายใจปั่นป่วนใจต้องตามหึงตาม เอ่อไปดูตามเช็คตาม ตื้ออะไรเขาเนี่ยนะคะ อืมเพราะว่าคนคนนี้เขาไม่ง้อใครนะเขาคิดว่าคุณอะ เอ่อคุณต่างหากนะเขาคิดว่าคุณต่างหากเนี่ยที่เขาสามารถควบคุมได้แล้วควบคุมอยู่ควบคุมอยู่ด้วยแหละ นะคะ อืม ตอนนี้คุณอาจจะโมโหจนเกินไปนะสี่ไม้เนี่ยโมโหแบบ ไฟลุกโชนเนี่ยไพ่เลยบอกว่า The Temperance นะคะ ถ้าเครียดถ้าอะไรก็ไปเที่ยวบ้างออกไปเนี่ยทะเลนะคะ ออกไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะตอนนี้คุณรู้สึกว่า มันไม่มีความสุขเอาซะเลยนะจากผู้หญิงสวยๆนะมา ในอดีตเนี่ย สวยๆนะคะแล้วปัจจุบันนะดูสภาพปัจจุบันนะปัจจุบันเป็นแบบนี้ เพราะว่าอะไรนะเพราะว่าความเครียดไงเครียด เครียดที่ต้อง คอยตามเช็คแฟนของคุณนะคะ อืม The Emperor เป็นใครเป็นอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะคะมันมันทุกข์เพราะว่าอยู่ห่างกันแล้วคุณต้องจัดการอะไรคนเดียวแบบนี้นะคะ อืมทั้งเรื่องงานเรื่องเงินคุณก็จำเป็นต้องใช้ต้อง เอ่อ อาจจะต้องขอยืมขอความช่วยเหลือจากเขานี่แหละเขาสามารถช่วยคุณได้เนี่ยคุณก็เลยไปไหนไม่ได้ไง เนี่ยเหมือนดาบปักอยู่ตรงนี้นะคะดาบทิ่มแทง อะไรที่เคยสวยงามอะไรที่เคยคิดว่ามันสวยงามจริงๆแล้วมันอาจจะเป็นแค่ภาพมายาก็ได้นะคะ เพราะว่า อ่า The Magician เขาเป็นคนที่ปากหวานนะพูดจาลื่นไหลเหมือนปลาไหลอะไรเงี้ยคุณไม่มีทางจับเขาได้นะถ้าเขาจะคิดจะโกหกหรือเขาคิดจะปิดบังอะไรคุณนะนะ อืมหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่เป็น The Magician คนนี้นะคะ สถานการณ์ไพ่ในเดือนนี้ก็จะประมาณนี้นะคะอยากให้เพื่อนๆใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมนะคะไม่ต้อง เอ่อมันอาจจะไม่ตรงกับทุกคนก็ได้นะคะอืมเราเราฟังโดยรวมนะคะอ่า แล้วก็ อ่าไพ่ใบนี้นะคะไพ่ใบสุดท้ายก็คือ อัศวิน ถือไม้คือชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟโดดเด่นมากเลยในเดือนนี้นะคะ ตัวคุณเองนั่นแหละ ที่ ที่ยังไงตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ไปทำให้เขาเจ็บปวดหัวใจก็ได้นะ แล้วก็ คุณทำให้ คุณอาจจะทำให้ผู้หญิงบางคนเนี่ยที่เขามีลูกเนี่ยยอมศิโรราบให้กับคุณเลยก็ได้นะคะ เดือนนี้คุณค่อนข้างที่จะเป็นเหมือน The Emperor ที่ ควบคุม คนคนนั้นอยู่นะคะ หรือไม่คนคนนั้นก็อาจจะควบคุมชาวธาตุไฟอยู่นะ กลับกันได้นะคะ อืม ถ้าเรื่องราวมันแย่มันอยากระบายระบายใต้ได้ระบายได้นะคะ ใต้คลิปนะคะ อืม มีอะไรแชร์มีอะไรอยากจะบอกมีอะไรอึดอั้นอัดอั้นตันใจอึดอัดใจนะคะ มาบอกแม่หมอได้นะคะ ถ้า เอ่อ เพื่อนบางครั้งเพื่อนไม่สามารถพูดให้เขาฟังได้นะคะ เรื่องบางเรื่อง ต้องเก็บไว้เพียงผู้เดียวนะคะ ยิ่งเรื่องที่ไปยุ่งกับ เป็นมือที่สามของคนอื่นนะคะ หรือตัวเองไปมีกิ๊กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันเรื่องราวของคนสามคนมันเป็นเรื่องราวที่ค่อนข้างที่จะซับซ้อนนะคะ ก็ อ่า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้คลิป อ่า ให้แม่หมอหน่อยนะคะ อืม แล้วก็ฝากเพื่อนๆว่า สิ่งใดนะคะ ฟังแล้วดีเก็บเอาไว้ สิ่งใดฟังแล้วไม่ดีปล่อยผ่านไปนะคะ สุดท้ายเพื่อนๆคือผู้เลือกทางเดินชีวิต ของตัวเองนะคะ สถานการณ์มันก็จะประมาณนี้นะคะ ในเดือนนี้ ขอให้ชาวธาตุไฟโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ